อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยนะคะพี่กับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะเรามาชมนะคะพี่จ๋าวันนี้นะคะพี่หมายเลขที่หนึ่งค่ะ หนึ่งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อดินหรือเนื้อผงนะคะพี่เบาๆมีการลงรักนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์ใหญ่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หมายเลขที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสองค่ะพี่ เหรียญหล่อพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสองค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสอง สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่ค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สามนะคะพี่ เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ มีร่องรอยการลงรักนะคะพี่จ๋ารอยลอกล่อนของรักนะคะพี่ อ่านี่ค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า พระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่อ่ะหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะพี่มาพร้อมกันเลี่ยมแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเม็ดแตงปู่ทวดสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่อ่าห้านะคะพี่จ๋าห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะพี่ พ่อผางพร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ พ่อผางปีสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะเหรียญหลวงพ่อผางหมายเลขห้า สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างมีรอยจานนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดบัวข้างมีร่องรอยการจานนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่พี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างปีสองศูนย์ค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะเป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่นี่นะคะ พระถ้ำเสือค่ะพี่จ๋า เนื้อดินเก่าสวยนะคะพี่ พระถ้ำเสือนะคะพี่จ๋าเป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินเก่าสวยแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดเป็นนางพญาค่ะพี่ นางพญาเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นี่ค่ะเป็นนางพญาหมายเลขที่แปดค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นนางพญาเช่นกันนะคะพี่จ๋าองค์ใหญ่ค่ะพี่ นี่นะน่าจะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่แล้วก็มีเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยพี่ เอามาแบบนี้นะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการปิดทองมีคราบแป้งนะคะพี่ นางพญาหมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋า หนักๆนะคะพี่ ไม่รู้ว่าหนักองค์นะพนางพญาหรือว่าหนักอ่าไอ้ที่เป็นลูกๆด้านหลังเนี่ยนะคะพี่ไม่รู้ แม่บ้านก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะคะพี่สาอ่ะนี่เป็นนางพญาหมายเลขที่เก้านะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบเป็นราหูนะคะพี่จ๋า ราหูกะลาแกะพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่จ๋า ราหูกะลาแกะนะคะพี่จ๋าหลังจานค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะนี่ค่ะ พระปิดตาเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่มีร่องรอยการถักลวดนะคะ นี่เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าสิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะพี่ มีร่องรอยการถักลวดปิดตายันยุ่งค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยนะคะอ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบสองค่ะสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่หลวงพ่อดิ่งห่วงเชื่อมค่ะ สภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบสองเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ พ่อดิ่งห่วงเชื่อมนะคะพี่นี่เลยค่ะ สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะพี่เก่าสวยค่ะเหรียญหลวงพ่อดิ่งหมายเลขที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ดู่นะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะสวยนะคะพี่จ๋า สภาพยังสวยอยู่นะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะ นี่ค่ะเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่พี่เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้นะคะพี่นี่เลยค่ะอ่ะหมายเลขสิบสี่ค่ะพี่ เป็นพระคงหลวงพ่อเนียมนะคะพี่จ๋าพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านะคะพี่ นี่ค่ะ พระคงหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ นี่ค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋า สิบห้าเป็นเอ่อ พระวัดปากน้ำพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่หมายเลขสิบห้าเป็นพระวัดปากน้ำพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ พระวัดปากน้ำพิมพ์สามเหลี่ยมแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะด้านหลังนะคะพี่มีอักขระลายยันต์ชัดสวยแบบนี้เลยค่ะอ่ะนี่เป็นหมายเลขสิบห้าค่ะพี่สิบหกเป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยค่ะ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่เป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะคะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ อ่ะหมายเลขสิบหกเป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะคะพี่พี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าสิบเจ็ดเป็นรูปหล่อนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเทียมนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชนะคะพี่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเทียมนะคะพี่จ๋า พ่อเทียมวัดกษัตราธิราชนะคะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะคะอ่ะหมายเลขที่สิบแปดค่ะพี่เป็นพระกุสุมนครโกษานะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่พระกุสุมนครโกษานะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อชินค่ะพี่อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่พี่ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋าอ่ะ พระกุสุมนครโกษานะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่อ่ะหมายเลขสิบเก้านะคะพี่จ๋าสิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ หมายเลขสิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลขสิบเก้าใต้ฐานมีรอยจานชัดสวยแบบนี้เลยนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบค่ะ แหวนหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋า รุ่นรวยเพิ่มพูนนะคะพี่เป็นแหวนพ่อรวยลงยาค่ะพี่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะพี่ขา นี่ค่ะ รวยเพิ่มพูนนะคะพี่จ๋าสองห้าห้าแปดค่ะพี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านในนะคะพี่จ๋าด้านในเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่อ่านี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะพี่จ๋า เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะพี่ประมาณสองนิ้วนะคะพี่จ๋าสองนิ้ว นี่ค่ะพี่ ขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองนิ้วเอ้ยสองเซนนะคะพี่จ๋าไม่ใช่สองนิ้วค่ะพี่สองเซนติเมตรนะคะพี่อ่ะนี่เป็นหมายเลขที่ยี่สิบค่ะแหวนหลวงพ่อรวยรุ่นรวยเพิ่มพูนค่ะพี่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่เป็นเนื้อโลหะไม่แน่ใจน่าจะเป็นเมฆพัดเนาะพี่เนาะดำๆแบบนี้นะคะพี่อ่ะ พระปิดตานะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะนี่เลยค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่พี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสองเป็นพระคงเนื้อดินค่ะ พระคงเนื้อดินค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจยังไงต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ นี่ค่ะเป็นพระคงเนื้อดินสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามนะคะพี่เป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋า เตารีดพ่อพรหมนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะเนื้อทองผสมค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขาอักขระลายยันต์ชัดสวยเลยค่ะพี่ เตารีดหลวงพ่อพรหมแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเช่นกันนะคะพี่มีพ่อพรหมมาสองรายการนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ได้มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่เป็นรูปหล่อเก่าๆหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานค่ะพี่ พ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่จ๋าพระเนื้อผงหลวงพ่อปานค่ะ เก่าๆนะคะพี่พี่ เนื้อผงพ่อปานเก่าสวยหมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่เขียนมาแบบเหมือน นี่ค่ะมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า เหมือนเป็นรอยเขียนรอยดินสอรอยอะไรสักอย่างนะพี่ ด้านบนไม่มีการอุดค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะปู่ไข่ห่วงเชื่อมค่ะพี่สภาพเก่านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ผ่านการใช้งานค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่เป็นด้านหลังค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋า เหรียญเก่าห่วงเชื่อมค่ะพี่เป็นห่วงเชื่อมสองล็อกนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ ปู่สุขวัดปากคลองนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานค่ะ ด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่พี่หมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะพี่ แหวกม่านเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่จ๋าสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่นะคะอ่ะหมายเลขยี่สิบเก้าเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ มีร่องรอยการแตกลายงานเนื้อหาเก่าๆค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยไปเลยค่ะ นี่นะคะหมายเลขที่สามสิบนะคะพี่ สามสิบนี่เลยค่ะเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่สาได้มาแบบนี้นะคะพี่ลงให้ชมแบบนี้ค่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะด้านหลังมีร่องรอยการปั๊มตรายางนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะอ่ะหมายเลขสามสิบสี่เอ้ยสามสิบเอ็ดค่ะพี่สามสิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋านี่ค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะสามสิบสองค่ะพี่จ๋า เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตนะคะพี่หลวงพ่อโตกุป่ามะม่วงนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเนื้อดินเก่าๆนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโตกุป่ามะม่วงค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ กุป่ามะม่วงนะคะพี่ขาเนื้อดินกุป่ามะม่วงหลวงพ่อโตค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่นี่นะคะหมายเลขที่สามสิบสามค่ะ เป็นพระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะ วัดพลับเก่าสวยนะคะพี่ขาเนื้อเหลืองนวลมันค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่นะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะเป็นพระวัดพลับพิมพ์สมาธินะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะเป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นหมายเลขสามสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะอ่ะสามสิบห้าค่ะพี่เป็นตะกรุดนะคะพี่จ๋า ตะกรุดถักเชือกนะคะพี่ขาลงรักถักเชือกแล้วก็มีร่องรอยการปิดทองแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋า อ่ะความยาวนะคะพี่พี่ ความยาววัดได้ประมาณสี่นิ้วค่ะพี่จ๋านี่นะคะ ประมาณสี่นิ้วเนาะพี่เนาะนี่ค่ะพี่อ่ะหมายเลขสามสิบห้านะคะพี่ สามสิบหกเป็นตะกรุดเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าตะกรุดตะกั่วนะคะพี่เป็นทำจากตะกั่วค่ะพี่จ๋านี่เลยค่ะ หนักๆนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ นี่นะคะเป็นตะกรุดเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะความยาวอยู่ประมาณ เอ่อ สามนิ้วครึ่งนะคะพี่อ่ะประมาณนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ เอ่อเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เนาะพี่เนาะแอดไลน์กันเข้ามาค่ะ พี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะคะโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า